จากการดำเนินกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลบางละมุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม โดยรายงานนำเสนอครอบครัว เด็กชายจิรศิลป์ มัทุรส นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความต้องการพิเศษ บกพร่องทางสติปัญญา หลังจากเลิกเรียนมา เด็กชายจิรศิลป์จะกลับบ้านมากับน้องสาว ช่วยกันทำงานบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน และงานบ้านอื่นๆที่มีในแต่ละวัน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะสามารถช่วยให้เด็กชายจิรศิลป์เป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้น เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ด้วยทางคุณแม่คาดหวังเอาไว้ว่า นักเรียนจะสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขในสังคม จากการเข้าร่วมกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมในครั้งนี้ ทางครอบครัวได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
สวัสดีครับก็เป็นคุณครูที่ปรึกษาของจิรศิลป์นะครับก็จากการที่เราได้ทำกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมไปนะครับเราสังเกตเห็นได้ง่ายๆก็คือนักเรียนของเราเนี่ยเขามีพฤติกรรมในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีสมาธิในการจดจ่อในการเรียนมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเลยเราต้องขอขอบคุณกับทางครอบครัวด้วยนะครับโดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้ความร่วมมือกับคุณครูเป็นอย่างดีนะครับเรามีการประสานความร่วมมือกันนะครับมีการติดตามผลอยู่ตลอดเวลานะครับระหว่างเอ่อทางโรงเรียนคุณครูแล้วก็ทางครอบครัวของน้องนะครับจึงเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นกับตัวนักเรียนด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณในเรื่องของกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับในกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
ก็เขาน้องเขากลับมาจากโรงเรียน ก็จะเขาอันดับแรกเลยอ่ะเขาก็จะอาบน้ำอาบอะไรของเขาก่อนเลยเขาจะแบบเหนียวตัวอะไรเงี้ยเขาจะเป็นเด็กที่แบบ ไม่ไม่ได้เลยอาบน้ำอะแล้วเขาก็ ถ้าแม่ใช้แบบว่าหนูจานเยอะแล้วนะหนูไม่มีจานกินข้าวเขาก็ออกไปล้างออกไปอะไร เหมือนกับช่วยให้เขาอะอยู่ในสังคมได้อะค่ะถ้าไม่มีแม่ไม่มีพ่อใครคอยให้เขาสามารถแบบ เอ่อดูแลตัวเองได้ทอดไข่เล็กๆน้อยๆต้ม มาม่าอะไรเงี้ยค่ะคือจะให้เขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ให้มากที่สุด เรียกหาคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะต่อไปเขาจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้คือขอแค่นี้อะไรเงี้ยค่ะพออะไรที่สังเกต ฝนตกแม่นู่นนี่นั่นจะให้เขาคอยแบบ คอยสังเกตว่ามีอะไรตากไหมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยเหลือได้บ้างแบบ ก็ส่วนหนึ่งเลยอะค่ะไม่ต้องพะวงเรื่องผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ดีสุดในส่วนหนึ่งเลยอะค่ะถึงว่าน้องเขาจะเป็นเด็กพิเศษแต่เขาโอเคเลยค่ะความรับผิดชอบเขาโอเคค่ะ
ซึ่งผลจากการรายงานกิจกรรมครั้งนี้ เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เด็กชายจิรศิลป์สามารถพัฒนาตนเอง เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นไปตามที่คาดหวังไว้